เราจะพาลูกมาเที่ยวคลอดออกมาจากกระบอกไม้ไผ่เดินไปเรื่อยนะคะลูก
ไปไหนทางเข้าอยู่นู่น
หนูลูกทางเข้าอยู่นู้นลูกไปค่ะไปกับแม่แพมนะคะ
ลูกเราเดินไปนู่นแล้วแล้วแม่ทำอะไรอยู่
ถ่ายรูปกับสื่อมวลชนไม่มีเขาเราก็ไม่ได้เกิดอ่ะดูซิเหมือนไหม
เหมือน
เดี๋ยวโตขึ้นก็เหมือนเองค่ะเดี๋ยวพาไปหาหมอมาถึงปุ๊บรูปซีดหมดแล้วถ่ายไว้นักท่องเที่ยวไม่มาเอา
เป็นแม่ภาษาอะไรไม่จูงมือลูก
จูงทำไมมันมีมือมีตีนมันเดินได้
สวยมากเลย
จริงเหรอคะค่อนข้างตาถึงนะคะแฟนคลับเราอยากกินเป็ดจังเลยค่ะ
สวยจังเลยเมียฉันนี้
อ๋อไม่ต้องบอกค่ะรู้มีคนชมตลอดทางเลยค่ะคุณป้าแม่บ้านเติมน้ำให้น้องน้องอยากกินกล้วยเหรอลูก อ๋ออยากกินกล้วยตอนนี้ลูกเราเนี่ยยังพูดไม่ได้นะคะพูดได้แต่แอะแล้วนาดานาดาแต่ว่าแอะอย่างนี้นะคะนาดาไปเที่ยวไหมแอะร้อนแทบตายแดดอยู่ตรงโน้น แล้วมึงมาหลบแดดอยู่ตรงนี้แล้วมึงกางร่มเนี่ยนะเหนื่อยเปล่าไหมและนี่คือการจำลองคลองแสนแสบมีขวดลอยอยู่ด้วย
แล้วมันไม่ลงไปเก็บขวดละจ๊ะ
ไม่อยากเป็นคนดีค่ะเพราะเป็นคนดีแล้วตัวเปียกนะคะ มีอะไรบ้างอ่ะอ่ะเล่นกระเช้าได้สูงชิบหายไม่ไหวค่ะเรือไททานิกหยุดอยู่กับที่โรสยืนรอจนตัวแข็งหมดแล้วนะคะไม่รู้โรสตายก่อนหรือว่าแจ็คตายก่อนนะคะซิดกันหมดแล้ว
ไม่ตายหรอกจ้า
ทำไมอ่ะ
ร้อนอย่างนี้น้ำแข็งสักก้อนไม่มีหรอก
<laughs> ร้อนตายค่ะโฟโตเฟีย
ใช่
สำหรับถ่ายรูปแล้วถ้าอย่างไรข้างในก็ไม่มีอะไรดิ
ตั้งแต่มานี่ยังไม่หยุดด่าเลยนะจ๊ะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่ากูไม่ด่าแล้วใครจะดูกูล่ะ
<laughs> มันเล่นน้ำกัน
เออไม่ได้เล่นน้ำหรอกค่ะมันรอกินข้าวกูก็ดีใจคิดว่าปลาละเปล่าไม่ใช่มาขอข้าว
เนี่ยมันเล่นน้ำกันจริงดูดิ
เออแล้วถ้างั้นให้มันเล่นอะไรล่ะมีอะไรให้เล่นนอกจากน้ำพุ เห็นป้ายไหมคุณวิทย์ปิดปรับปรุงพื้นที่
<laughs>
ปิดปรับปรุงขนาดนี้มึงไม่ต้องให้กูซื้อบัตรหกร้อยหรอกค่ะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่เครื่องเล่นอันนี้แค่เข้าไปถ่ายรูป
ก็ใช่ไงคะก็ต้องใช้บัตรค่ะ
แล้ววันนี้ไม่มีเรียนกันเหรอครับ
อ๋อหนีเรียนมาค่ะอ๋อไม่ใช่เหรอลูกเด็กดีชมว่าเราสวยถ่ายรูปไปแล้วบอกแม่ว่าไงรู้ป่ะเนี่ยเจอสัตว์ประหลาดด้วยค่ะ
นี่ไงมังกร
ข้างในนั้นทองคำเขียวหรือเปล่าคะ เนี่ยเธอตรงนี้เป็นบ้านคนแคระคนแคระกับมะเขือยาว ไม่น่าล่ะสโนไวท์ถึงชอบบ้านคนแคระเพราะมีมะเขือม่วงยาวทำไมไม่ถ่ายเซลฟี่กับคุณวิทย์บ้างคะพอเซลฟี่ปุ๊บเต็มเฟรมไม่เท่าไหร่บ่าใหญ่บังทัศนศึกษามิดเลยค่ะดังนั้นการถ่ายคู่จะเป็นเรื่องของอนาคตนะคะไม่น่าล่ะสโนไวท์เขาถึงชอบมาบ้านคนแคระเพราะเจอแต่ละอย่างใหญ่ทุกอย่างเลย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
มึงเดินผ่านมาถาม MadamPam ปะ ใช่ค่ะมีอะไรมาถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> กลางแดดหน้าเราเขียวลุกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กล้องเบี้ยวหรือหนู ยังไงคะลูก เฟรมเหลือกับกูแค่เนี้ยที่เหลือน้องเบียดกันอยู่สามคนกินไหมคะลูก ฟันน้ำนมไม่เหลือเลยนะลูกแข็งโป๊กเลยลูกได้ยินเสียงไหมลูก ตะวันคะเป้ากางเกงพี่วิทย์ขาดนะคะตะวันช่วยเย็บให้หน่อยได้ไหมด้วยผ้าอันนี้จากยี่ห้อจาโนเม่ เก่ามากซิงเกอร์หนูพร้อมไหมลูก <laughs> อย่าหาทำค่ะ
เมียจ๋าถ้าฉันผลักเธอลงเตียงตอนนี้จะเป็นยังไงจ๊ะ
อ๋อหลังหักค่ะ
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่ที่นอนใยมะพร้าวนะคะแต่อันนี้เขาเรียกว่าเสริมใยเหล็กค่ะ นาดาไปไหนลูกเห็นผู้ชายแล้วไม่ได้เลยนะต้องสอนลูกแต่เด็กว่าเห็นผู้ชายแล้วอย่าวิ่งเข้าหาอย่าทำตามแม่ ฉันสงสัยจังเลยอะยักษ์ตัวนี้ปากอยู่ตรงนี้ใช่ปะขาอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะฉันจะลองขุดดูตรงนี้
เออ
ว่ามันมีอะไร
<laughs>
เนี่ยตรงนี้ขุดเลยไหมว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแม่สวยไหมคะ
ที่สุดค่ะ
ตรงปกไหมคะ
เกินค่ะ
เกินปกนะคะเพราะบ่าใหญ่มาก
ขาหนูสั่นมากเลย
โอ้ขาหนูสั่นนะคะอันนี้หนูชอบหรือหนูกลัวลูก
หนูดู MadamPam นาน
หรอ อยู่อนุบาล แสดงว่ากูแก่มากเลย
เขาว่าคนอย่าง MadamPam ไม่เคยกลัวอะไร
อ๋อแค่นี้กูก็กลัวแล้วค่ะหมุนขนาดนี้เนี่ย
อะไรนะ MadamPam อยากขึ้น
อยากขึ้นอะไรล่ะกูร้องไห้แล้วค่ะเห็นไหมน้ำพุข้างล่างนะไม่ใช่น้ำพุนะคะ
เป็นไรจ๊ะ
เป็นเยี่ยวของเด็กค่ะที่ไหลลงมา <laughs> น้องมาขอถ่ายรูปรู้ไหมคะพี่ชื่ออะไร
เห็นแต่พี่ชอบตุ๊กตา
อ่าตายแล้วหนูล่ะคะรู้ไหมคะพี่ชื่ออะไร
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะตอบตรงนะคะบอกไว้เลยค่ะชื่อแพรรี่ค่ะชื่ออะไรคะ น้องรีบมาเพราะเห็นทรงผม MadamPam และจำได้เราถ่ายรูปกับลูกคนดังนะจ๊ะลูกสาวเจมิ่ง <laughs> น้องก็บอกว่าสวยนะคะเห็นเด็กนั่งดิ้งเชียร์เบียร์อยู่ก็เลยอยากจะถ่ายรูปเอามาค่ะ <laughs> อนาคตของชาติโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรลูก
เป็นอะไรจ๊ะ
คนขับรถตุ๊กตุ๊ก <laughs> ลูกสาวเราหมกมุ่นอยู่แต่กับการขับรถนะคะโตขึ้นน้องบอกว่าอยากเป็นเกษตรกรสาวปลูกหญ้าคาค่ะไอ้ MadamPam กินหญ้าคาค่ะน้องเขาบอกว่าเป็น เอฟ ซี เราไม่รู้น้องหรือพี่
น่าจะรุ่นพี่จ้ะ
โอ๊ยตาย
คุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบสองค่ะ
โอ้ยตายแล้วรุ่นเดียวกัน <laughs> เชื่อว่าเป็น เอฟ ซี ตัวจริงเพราะอะไรรู้ไหมคะขนตายาวถึงคิ้วค่ะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ค่ะ
ซาอุดิอาระเบียเนี่ยผมดังไกลถึงทั่วโลกแล้ว
ดาราสาวคุณมีเพชรอยู่ในกำมืออย่าค่ะอย่าปล่อยให้หลุดมือ
ได้จ้ะคืนนี้ฉันจะเพชรกระไดยาก
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวม้าหัก
ฮะ
เดี๋ยวม้าหัก
พอมันโยกขึ้นขากูก็ยังสูงอยู่
อ๋อ
การมีลูกไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ทำมาง่ายเลี้ยงอะยาก
ถูกต้องค่ะทำอ่ะสิบนาทีแต่เลี้ยงอ่ะยี่สิบปีมึงก็ยังต้องเลี้ยงค่ะ
เลี้ยงอะ
ไม่แต่ใบหน้าหู
มันไล่ฉันด้วย MadamPam ไปนั่งตัวหนู <laughs> สามนาทีแห่งความสุขนะคะ
เขาให้นั่งม้าไม่ใช่นั่งยองๆบนม้า
อ๋ออันนี้ซ้อมขี้ค่ะ
<laughs> สนุกไหมคะนาดา
ลูกสาวสนุกค่ะแต่แม่เริ่มเวียนหัวแล้วค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติลูกขอมาทุกวันเลยเราทำไงดีอะ
ก็เอาไปคืนแม่มันค่ะ
โอ้นั่งแป๊บเดียวเวียนหัวเลย
แก่แล้วไงเขาเลยให้นั่งแค่สามนาทีไงแก่แล้วค่ะ
รบสูงนะครับเดี๋ยวรอคืนนี้เราจอดสนิทสักครู่หนึ่งนะครับ
หมดเวลาแห่งความสนุกแล้วสิ
ซื้อไปไว้ที่บ้านไหมจ๊ะไปจะได้เล่นทุกวันเลย
เกะกะ โอเคกูกลับบ้านดีกว่า